เอาก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนพี่เพียงน้องไอซ์น้องๆมาสุขสุขคนนะครับเพื่อนเพื่อนน้องสำหรับมื้อนี้นะครับผมกับวันที่19แล้วนะครับเนาะวันนี้วันอาทิตย์ที่โอ้บ่แม่นวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ที่19มิถุนายน 2566 นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับผมเวลาดีนะครับผม3 โมงเช้า9 นาฬิกาพอดีแดดแอมแซมนะครับมื้อนี้คล้ายๆว่าสิฮ้อนนะครับเพราะว่าเมื่อวานฝนตกเบิดมื้อนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมตั้งแต่เช้าฮอดค่ำมานะครับเนาะนะครับผมมื้อนี้บ่มีฝนนะครับฟ้าโปร่งนะครับเนาะมีแดดในตอนเช้านะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมมาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสีมาเบิ่งเลขนะครับผมหน่วยบนชน5สูตรแต่ว่าเป็นสูตรใหม่แล้วก็เทียบสูตรเก่าสูตรเก่านั่นนะครับเพื่อนๆเนาะมันหลุด นะครับเนาะมันหลุด2สูตรนะครับเนาะมันเข้ามา3สูตรนะครับเพื่อนๆนะครับผมเดี๋ยวงวดนี้นะครับเดี๋ยวงวดนี้เฮากะจังคอยสีมาเบิ่งนะครับผมเนาะว่า5สูตรใหม่กับ5สูตรเก่านั่นตัวไหนจะเด็ดกว่ากันนะครับผมจะได้แต่ละตัวนะครับจับตัวเด่นนะครับเนาะในหลักหน่วยบนก่อนนะครับเนาะหลักหน่วยบนเอาหลักหน่วยก่อนนะครับเนาะนะครับผมมื้อนี้มาเลขบนนะครับเนาะอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮากาสีมาเบิ่งรายชื่อเพื่อนๆที่ได้ร่วมทำบุญมานะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิอ่านรายชื่อให้เพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับรายชื่อของเพื่อนๆนะครับเนาะที่ได้ร่วมทำบุญมานะครับผมตั้งแต่เมื่อวันที่17นะครับผมแล้วก็18นะครับเมื่อวานนี้เป็นวันที่18นะครับของวันที่17เฮาอ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะวันที่17นะครับเนาะ ได้ยอดไป 17,415 นะครับวันที่17นะครับแล้วบานนี้เนี่ยวันที่18นะครับเนาะวันที่18นะครับเนาะวันที่18นี่นะครับเนาะเริ่มตั้งนี้เลยนะครับ คุณพ่อหนูพักนะครับเนาะ 1,000 นะครับคุณสมศักดิ์200นะครับคุณแหวนเพชร300คุณสมจิต500นะครับเนาะนะครับแล้วบานที่นี่ก็ต่อมานะครับเนาะนะครับคุณสมัย500คุณธนิน100คุณเล็ก59นะครับคุณชยาดา200คุณ อันนี้ผ่านเคาน์เตอร์นะครับผ่านเคาน์เตอร์ K-Bank เนาะ 1,000 นะครับผมผ่านเคาน์เตอร์ K-Bank 1,000 นะครับผมเดี๋ยวเราจะอ่านรายชื่อให้อีกที่หลังนะครับเนาะนะครับผมเราได้เรียบเรียงไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับรายชื่อของเพื่อนที่ฝากโอนนะครับเดี๋ยวเราอ่านอีกแล้วเราจะอ่านรายชื่อฝากโอนนะครับเนาะคุณบุญตา200คุณสมพร200คุณ ปักกามนคุณนะครับคุณปากมล ปากมล100คุณวิลาวัน200คุณธนกร300คุณปวรวรรณนะครับเนาะ300คุณอุทัยวัน700คุณอุทัยวัน500นะสองเทียเด้นะครับคุณอริทัศน์นะครับเนาะเพิ่นเขียนซื้อมาให้พร้อมเพิ่นย่านอ่านบ่ออกนะครับอริทัศน์400คุณวีรวรรณ 399คุณจุรีรัตน์300คุณอันนี้ฝากเงินสดนะครับผ่านเคาน์เตอร์เนาะ500แล้วก็คุณสมเกียรติ300คุณ พยอม200นะครับเนาะคุณสิทธิชัย300คุณ พันนภา200คุณบุษดี110คุณจุรีคุณจารุภานะ 1,000 นะครับเนาะแล้วก็คุณ ธัญกันนะครับ200คุณอุบล200นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับเนาะต่อไป คุณปากมลคุณประนอม <laughs> ปากมลคุณประนอมนะครับเนาะคุณประนอมนะครับภาษาปากีสบ่ค่อยแข็งแรงนะครับเพื่อนๆเนาะบ่ค่อยแข็งแรงหลายนะครับเนาะนะครับผมคุณประนอม200คุณอันนี้ก็ผ่านเคาน์เตอร์นะครับผ่านเคาน์เตอร์ KBank เหมือนกันนะครับ KTB นะครับเนาะนะครับผ่านเคาน์เตอร์นะครับ300นะครับคุณประภัสสร800คุณวิรัต400คุณสุริยัน2 100คุณลุงทิวา500คุณมารุต500มารุตกับเพื่อนนะครับนะไม่มารุตกับแม่นะคุณแม่เนาะคุณแม่คุณแล้วก็บานที่นี่กับ อันนี้ก็ผ่านเคาน์เตอร์กัน100นะครับเนาะผ่านเคาน์เตอร์ KTB นะครับ100แล้วก็คุณนพดล500นะครับคุณสุมิตานะครับคุณสุมิตรา200แล้วก็ผ่านเคาน์เตอร์อีกนะครับเนาะผ่านเคาน์เตอร์ KTB เนี่ยครับเนาะนะครับผมแล้วกัน100คุณสุธีมนนะครับ300นะครับคุณทิติการ500คุณศักดิ์ชัย200คุณ นัชชา200คุณพิชยา200ชุมพล 2,000 นะครับสำริด300คุณ มานัทนะครับคุณมานัทนะ 1,000 นะครับแล้วก็คุณพชนัท เอ้าแม่นบ่ล่ะเอาอ่านผิดความให้เดินนะครับเนาะนี่แบบนี้เลยเขียนมาแบบนี้นะครับเนาะนะครับผมอันนี้ก็เป็น ลายมือของแอดมินของเฮานะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเพื่อนๆเนาะอ๋ออาชีนะครับผม อ่านออกอยู่หรอกนะครับเนาะเพิ่นเขียนงามอยู่เด้นะครับเนาะมันเป็นตัวไฟตัวมันอยู่นะครับแล้ววันที่เนี่ยรวมนะครับรวม 19,368 19,368 นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมในมื้อวานในวันที่18นะครับ 17,411 นะครับแล้วก็สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ 19,368 รวม 36,783 นะครับอันนี้นะครับผมยอดตัวนี้เนาะนะครับตัวนี้ฮอด5 โมงแรงบ่วันเด้อ5 โมงนะครับหลัง5 โมงกะเดี๋ยวแอดกะสิอ่านในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆอันนี้ถึง5 โมงนะครับ5 โมงเย็นเมื่อวานนี้วันที่18นะครับเนาะนะครับผมวันที่19กะสินะครับผมร่วมกับมื้อนี้นะครับเนาะเมื่อตั้งแต่5 โมงแรงของเมื่อวานนี้นะครับผมก็มาร่วมกันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นของวันที่18ถึง5 โมงเย็นนะครับได้ตัวนี้นะครับเนาะ 19,368 นะครับรวม2วันนะครับได้ 36,783 นะครับนี่นะครับเนาะนะครับผมนะครับเพื่อนๆสำหรับนะครับเนาะผู้ที่ฝากโอนนะครับผู้ที่ฝากโอนนะครับเนาะผู้ที่ฝากโอนนะครับบัญชีคุณธนิดาเนี่ยคุณรสยานะครับเนาะ400นะครับบัญชีชมเฉลานะครับชมเฉลากับคุณกรธิดาเนี่ย2คนร่วมกัน300นะครับคุณชมเฉลา200คุณกรณิกา100รวม300นะครับแล้วก็บัญชีสุทธิพงศ์นะครับผมคุณเจสอนนะครับฝากโอนนะครับ500นะครับแล้วก็ผ่าน เคาน์เตอร์ก็คือผ่านตู้ ATM นะครับคุณบุญย่านะครับเนาะ1,000นะครับแล้วก็บัญชีคุณอุทัยวันเนี่ยคุณวินัยฝากโอน500แล้วก็คุณวีรวรรณนะครับผมแล้วก็บัญชีคุณวีรวรรณนะครับแล้วก็คุณจำเนียนรวมกัน399เนาะนะครับแล้วคุณประภัสสรนะครับแล้วก็เพื่อนเพื่อนฝากโอน800แล้วก็คุณมารุตนะครับผมบัญชีคุณมารุตนะครับคุณแม่เพื่อนฝากโอน500นะครับแล้วก็บัญชีของคุณสำริดนะครับคุณสำริดกับคุณศิริลักษณ์สำริด200ศิริลักษณ์100รวม300บัญชีนี้เนาะนะครับแล้วก็คุณสมพงศ์นะครับผมกับคุณสวนี2คนร่วมกัน500นะครับนี่คือเพื่อนฝากโอนนะครับนี่นะครับเพราะตัวนี้เพื่อนฝากโอนนะครับนี่คือเจ้าของบัญชีนะครับเนาะนี่คือเจ้าของบัญชีนะครับเพื่อนเอานะครับผมรายละเอียดของเฮากลับมา เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับผมเพื่อนๆที่มาที่หลังเฮากะสิร่วมกันไปเป็นวันๆไปนะครับเป็นมือๆไปเนาะนะครับเอาสิมาเบิ่งเลขกันเลยนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมอีกอันนึงนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะนี่นะครับตามนี้เลยนะครับเนาะตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับ หมายเลขอันนี้ของเฮานะครับเนาะนะครับตามนี้เฮาสิบ่อ่านนะครับเราจะไม่อ่านนะครับให้เพื่อนๆอ่านเองนะครับตามนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับตามนี้นะครับผมนี่นะครับเนาะนะครับอันนี้ก็เบอร์โทรนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเราจะไม่อ่านนะครับผมหลีกเลี่ยงนะครับเนาะเลี่ยงนะครับเพื่อมันจะผิดเพิ่นนะครับเนาะนะครับผมมันจะผิดเพิ่นได้ขนาดอ่านนะครับเนาะนะครับผมแล้วนะครับผมเฮากสิอ่านจำนวนไม่ให้มีคำว่าบาทนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในอันนี้ก็เป็นไปเรียบร้อยนะครับ นะครับผมเฮาสิมาเบิ่งตัวเลขเฮาเลยนะครับเนาะนะครับผมสำหรับตัวเลขของเฮาเอาสูตรใหม่เลยนะครับเอาสูตรใหม่เลยสูตรใหม่ก่อนนะครับเอาสูตรใหม่ก่อนเลยนะครับเนาะเราจะเข้าใจว่าสูตรเก่านะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเฮาสิไปสูตรที่1เลยนะครับเนาะสูตรที่1นะครับผมตำแหน่งเฮาประมวลผลมากไปที่เรียบร้อยนะครับเฮาสิบานนะครับเพราะว่ามันเสียเวลามันเส้นโดดนะครับเนาะตามนี้เลยนะครับแล้วเลขตัวนี้มี4ตัวนะครับเนาะนะครับงวดนี้นะครับได้7นะครับเนาะยุ่งหลายเลยนะครับผมได้7เรามาในเลข7นะครับ งวดนี้ได้7 9 1 5นะครับได้ออก4 1 7เลข7ไปหลักหน่วยนะครับงวดนี้ได้2 4 6 2 4 6 0นะครับเลข2ไปหลักหน่วย3571นะครับผมแล้วก็เลข3ไปหลักหน่วยนะครับเลข3ไปหลักหน่วย3571นะครับผมเลข7ไปหลักหน่วยนะครับออก907แล้วก็งวดต่อมานะครับ4682เลข6ไปหลักหน่วยนะครับงวดนี้ก็เลข9ไปหลักหน่วยงวดนี้เลข3ไปหลักหน่วยงวดนี้เลข2ไปหลักหน่วยงวดนี้เลข2ไปหลักหน่วยงวดล่าสุดนี่นะครับงวดนี้นะครับยังไม่หลุดเลยนะครับเนาะในสูตรนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับงวดนี้ได้ไปที่ใน7915นะครับ7915นะครับเพื่อนๆเนาะ7915นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะ7915นะครับเอากาสีเขียนลงนี้เลยนะครับเนาะ7915นะครับเพื่อนเนาะในสูตรที่1นะครับ7นะครับ9 1 5นะครับเนาะสูตรที่1นะครับต่อไปสูตรที่2นะครับผมสูตรที่2นะครับ ตำแหน่งเขาประมวลผลมาที่เรียบร้อยนะครับเนาะเอาตามนี้เลยนะครับเนาะเฮาสิบ่อ่านนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะ7 3 21เนี่ย2 4 4เป็น8นะครับ8แล้วก็1นะครับแล้วก็6นะครับแล้วก็6 6เป็น2ได้2นะครับบวก1คงที่บวกกันไปเลยนะครับ1บวก8เป็น9นะครับ9บวก9บวก1เป็น0บวก8ได้8 8บวก6 8บวก6เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก1เป็น7ได้7บวก2นะครับบวก2เป็น9บวก2เป็น1บวก2เป็น3งวดอันนี้ก็ได้7 9 1 3นะครับเลข7ไปหลักหน่วยนะครับแล้วก็งวดต่อมาเนี่ยครับเลข2ไปหลักหน่วยนะครับงวดต่อมาเลข3ไปหลักหน่วยงวดต่อมาเลข7ไปหลักหน่วยแล้วต่อมาเลข6ไปหลักหน่วยงวดต่อมาเลข9ไปหลักหน่วยแล้วต่อมาเลข3ไปหลักหน่วยงวดต่อมาเลข2ไปหลักหน่วยงวดต่อมาเลข2ไปหลักหน่วยงวดนี้นะครับเนาะนี่นะครับงวดล่าสุดเลข2ไปหลักหน่วยนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมาได้นี่งวดนี้นะครับได้1357 1357นะครับ1357นะครับเพื่อนเนาะในสูตรที่2นี้ได้1357นะครับ1นะครับ3นะครับ5 7นะครับเนาะ4ตัวสันดินะครับต่อไปนะครับเนาะสูตรที่3นะครับสูตรที่3ตำแหน่งมาไปที่เรียบร้อยนะครับเนาะนะครับในงวดนี้นะครับ7915นะครับผม7915เพราะว่าตัวนี้นะครับตัวสุดท้ายไม่บวกกับบวกคือเขานะครับเนาะไม่เหมือน2งวด2สูตรที่ผ่านมาได้ตัวสุดท้ายบวก4นะครับ7915นะครับเลข7ไปหลักหน่วยนะครับงวดต่อมาเลข2ไปหลักหน่วยงวดต่อมาเลข3ไปหลักหน่วยเลข7ไปหลักหน่วยเลข6ไปหลักหน่วยเลข9ไปหลักหน่วยเลข5เลข3ไปหลักหน่วยเลขงวดล่าสุดนี่เลข2ไปหลักหน่วยนะครับเนาะเรื่องครับผมงวดล่าสุดนี่เลข2งวดเลข2ไปหลักหน่วยเนาะนะครับสำหรับงวดนี้ได้7915นะครับ7915นะครับ7915นะครับเลขตัวเดียวกันครับสูตรที่1นะครับ7915เนาะ7นะครับ9 1 5นะครับ แล้วบานที่นี่งวดสูตรที่4สูตรที่4นะครับตำแหน่งมากที่เรียบร้อยนะครับเนาะนี่ครับตามนี้เลยตำแหน่งนะครับเนาะนะครับแล้วก็บวก2บวก2ได้เลข4ตัวเข้ากันนะครับเนาะงวดนี้นะครับ7ไปหลักหน่วยนะครับเนาะ5 7 9 1นะครับ7ไปหลักหน่วยงวดต่อมา2ไปหลักหน่วยนะครับตัวต่อมา3ไปหลักหน่วยงวดต่อมา7ไปหลักหน่วย6ไปหลักหน่วย9ไปหลักหน่วย3ไปหลักหน่วยงวดล่าสุดงวดต่อมา2นะงวดล่าสุดนี่2ไปหลักหน่วย8 7 2นะครับเนาะสำหรับงวดนี้ได้1 3 5 7สูตรที่4นะครับ1 3 5 7นะครับเนาะ1 3 5 7ได้ตัวเดียวกันครับตัวนี้เนาะนะครับ1 3 5 7นะครับเนาะ ตัวหนังสือเขาเป็นเพจทีฟนะครับเนาะนะครับ1357เราก็ต้องไปสูตรที่5นะครับเนาะที่5นะครับสูตรที่5คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับตัวนี้นะครับตำแหน่งนี้นะครับผมตำแหน่งกับตามนี้เลยนะครับเนาะตำแหน่งที่เราประมวลผลตามนี้เลยนะครับนี่นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานี่งวดที่แรกนี่นะครับแล้ว1 7นะครับไปหลักหน่วย4 1 7นะครับเนาะแล้วก็เลข2ไปหลักหน่วยเลข3ไปหลักหน่วยเลข7ไปหลักหน่วยเลข6ไปหลักหน่วยเลข9ไปหลักหน่วยเลข3ไปหลักหน่วยเลข2ไปหลักหน่วยงวดล่าสุดนี่เลข2ยังไม่อีกนะครับเลข2ไปหลักหน่วยนะครับเนาะ8 7 2นะครับงวดนี้ได้3 5 7 9นะครับ3 5 7 9เพราะว่าผลการบวกกันตัวเลข2คือกันนะครับ3 5 7 9นะครับเนาะ3 5 7 9 3นะครับสม3 5 7 9นะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะเลขตัวที่มันมีเยอะกว่าเขาเพื่อนนะครับเนาะเฮาสิไปตั้งแต่เลข1นะครับเนาะเลข1นะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิมานับตัวเลขเนาะนะครับไปที่เลข1นะครับเลข1 1 2 3นะครับเลข1มี3นะครับเลข1มี3เนาะนะครับเลข1มี3นะครับเอา4ไหม4โอ้ยนี่แหละ4นะครับโอ้ย ตาเนาะ นะครับ ตา นะครับ ตาเลี้ยวบ่เห็นบ่ถั่วนะครับเนาะนะครับผม นะครับได้4นะครับนะ1 2 3 4นะครับต่อไปเลข2นะครับเลข2ปื๊ดนะครับผม0 0เลยนะครับเนาะ0เลยนะครับ0 0เลยนะครับเนาะไม่มี ต่อไปเลข3นะครับเลข3มี1นะครับ มี1เนาะ เลข2นะครับเพื่อนๆเนาะ เลข2ไม่มีเนาะ เลข3นะครับ3ไป1นะครับ2 3เลข3ก็มี3นะครับเนาะเลข3มี3เลข4นะครับเนาะเลข4นะครับเลข4ปึ๊บ ไม่มีเลยเลข4นะครับไม่มีเลข4ตัวต่อไปเลข5นะครับเลข5นะครับเนาะเลข5เลข5มี1มี2มี3มี4มี5มี5นะครับเนาะต่อไป6นะครับ6นะครับ6ไม่มีเลยนะครับเนาะ6ไม่มีเลย7นะครับ7มี1 2 3 4 5 7มี5 8ไม่ต้องพูดถึงไม่มีเพราะฉะนั้น เลขคู่จะไม่มีเลยมีแต่เลขคี่บึ้งนะครับเนาะ ต่อไปเลขเก้านะครับเนาะเลข8ไม่มีเลขเก้า1 2 3เลข0ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามันไม่มีเลขคู่นั่นเองนะครับเลขคู่ไม่มีนะครับผม1 2 3 4 5ได้5ตัวนะครับผมพวกไหนไม่มีนะครับตัวที่มาเยอะกว่าเขาเพื่อนก็คือ2ตัวนี้แหละนะครับเนาะ2ตัวนี้5กับ7เพราะฉะนั้นนะครับผมไปที่หลักหน่วยบนนะครับเนาะไปที่5กับ7หลักหน่วยบน5กับ7นะครับเนาะต่อไปนะครับเฮาสิมาเบิ่ง สูตรเก่าเฮานะครับเนาะนะครับเพื่อนๆสูตรเก่าของเรานะครับเนาะสูตรเก่าของเฮานี่เปิดโทเดินมาตั้งแต่ปีมาลาชาติใดผลนะครับเนาะนี่นะครับนี่คือสูตรที่1นะครับจวดนะครับเนาะ6โตนะครับ7 7 7 7ตอนนี้พิษเป็นจุ่มเลยนะครับเนาะบ้านเพชรบวกไก่หน่อยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผม บ้านเฮ็ดปวกไก่หน่อยแล้วเป็นจุ่มเลยเด้มันผิดนะครับเนาะนี่คือมันหลุดนะครับผมแล้วมันก็เดินต่ออยู่นะครับเดินต่อมานะครับเนาะนะครับผมแล้วก็มานี่นะครับผมงวด เข้า03หลุดนะครับแล้วก็มาเข้า2งวดล่าสุดนี่นะมีเลข2ทั้ง2ตัวนะครับทั้งสองงวดเลยนะครับอันนี้เลข2เป็นหลักหน่วยงวดล่าสุดเลข2เป็นหน่วยงวดนี้เลย3 4 7 8 9 1นะครับ3 4 7 8 9 1นะครับผม3 4 7 8 9 1เนาะนะครับผมเฮาสิไปที่สูตรที่1นะครับเนาะ3 4 7 8 9 1นะครับเนาะต่อไปสูตรที่2นะครับสูตรที่2นี่นะครับเนาะสูตรที่2นี่ก็โพดโพโพง่ายนะครับถ้าปีกายขึ้นกันนะครับเนาะเดินยาววืบนะครับผม นี่สะดุดหน่อยนะครับมีหลุดเพียง1งวดเท่านั้นนะครับเนาะสูตรที่2นี่นะครับเนาะ นี่นะครับ แล้วก็สมมติมันเบิดเท่ากับต่อเล่มใหม่เลยนะครับเนาะต่อเล่มใหม่แต่ว่างวดล่าสุดนี่นะครับเนาะงวด93นี่นะครับ03นี่มานะครับ2งวดล่าสุดหลุดกระจายเลยนะหลุดไม่มีเลข2เลยทั้ง2งวดนะครับเนาะนะครับงวดล่าสุดก็ไม่มีเลข2งวดนี้ได้579024 579024นะครับในสูตรที่2เนาะนะครับผม579024นะครับ5นะครับ7 9 0 2 4นะครับเนาะนะครับต่อไปสูตรที่3นะครับเนาะ สูตรที่3เอาตัวนี้มันเป็น8 9ไม่ลืมนะครับสูตรที่3คือสูตรนี้นะครับเนาะ สูตรที่3นะครับเนาะไปที่สูตรนี้เลยนะครับสูตรที่3นี่นะครับเนาะนี่นะครับสูตรที่3นะครับ เดินมาสะดุดอยู่งวดหนึ่งแล้วก็เดินต่อแล้วก็มาสะดุดแล้วก็เดินต่อแล้วมาสะดุดแล้วก็เดินต่อมาสะดุดนะครับเนาะนะครับผมเดินต่อมานี่งวดนี้ก็เข่านะครับสะดุดแล้วก็เข่างวดล่าสุดนี่ก็เข่าอยู่นะครับตารางงวดนี้ได้5 6 7 0 2 4 5 6 7 0 2 4นะครับเนาะนะครับผม5 6 7 5 6 7 5 6 7 7 7บวก2 5 6 5 6 7บวก3เป็น0บวก2เป็น2บวก2เป็น4ถูกต้องนะครับเนาะ5 6 7 0 2 4นะครับสำหรับสูตรที่3นะครับเนาะ5 6 7 0 2 4นะครับ5นะครับ6 7 0 2 4นะครับเนาะแล้ววันที่นี่สูตรที่นี่เป็นสูตรที่8เลยนะครับเนาะนะครับ2สูตรที่ถ่ายเป็นสูตรที่8กับสูตรที่9นะครับเนาะเพราะว่าสูตรที่4 5 6 7นั้นเฮาหยุดมาโดนแล้วนะครับเฮาเอาเพียงหาสูตรนี้นะครับ8 8กับเก่าเนาะนะครับแล้วก็สูตรนี้ก็เดินนะครับเนาะสูตรที่8เดินนะครับ เดินแบบนี้เลยนะครับเนาะนะครับสูตรที่8นะครับเนาะเดินมาหัว019นี่พอมาถึง019นี่ครับ3งวดล่าสุดหลุดกระจายนะครับหลุดกระจายเลยนี่นะครับ3งวดติดเลยนะครับหลุดนะครับเนาะสำหรับวันนี้ได้ไปที่680124นะครับ680124เนาะนะครับผม680124นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับในสูตรที่8นะครับ680124นะครับแล้วบานต่อไปสูตรที่เก่านะครับสูตรที่เก่าคือสูตรนี้นะครับเนาะสูตรนี้นะครับผมตั้งแต่ปีกายนี่ก็มีหลุดนะครับมีหลุดนะครับหลุดเข้าหลุดแล้วก็เข้าเข้าเข้าแล้วก็หลุดหลุดแล้วก็เข้านะครับหลุดหลุดแล้วก็เข้านะครับเนาะ ในสูตรที่เก่านี่นะครับนะครับผมแล้วก็มาเข้านะครับแล้วก็มาหลุดแล้วก็มาเข้างวดล่าสุดนี่นะครับโอ้ยสูตรนี้นะครับสุดยอดเอหลีนะครับเนาะนะครับทั้งเขาทั้งรถปุ้นเอหลีนะครับเพื่อนเนาะจากอันไหนเป็นอันไหนนะครับเนาะบ้านที่นี่นะครับเนาะ เลขงวดนี้ไปงวดล่าสุดไปที่เลข2งวดนี้นะครับได้4 5 6 7 9 0 4 5 6 7 9 0นะครับเนาะนะครับในตัวนี้นะ6ตัวเสีย6 7 9 0เนาะนะครับในสูตรที่เก่านี่ครับเสีย6 7 9 0 4 5 6 7 9 0นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆในเลขตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะถ้าเฮาสินับตัวเลขนะครับถ้าเฮาสินับตัวเลขไปที่เลข1นะครับ1นะครับผม2นะครับเลข1มี2เลข2นะครับเนาะเลข2มี1มี2มี3นะครับเลข2มี3เลข3นะครับมี1นะครับผม มี1นะครับเลข3มี1เลข4นะครับเลข4มี1มี2มี3มี4มี5นะครับเลข1มีเลข4มี5เลข5นะครับเลข5มี1มี2นะครับมี3เลข5มี3เลข6นะครับเนาะเลข6เลข6มี1มี2มี3เลข6มี3เลข7นะครับ1 2 3นะครับ4นะครับเลข7มี4นะครับเลข8นะครับเนาะเลข8 8มี1นะครับเนาะ มี2นะครับ8มี2 9นะครับเนาะมี1มี2นะครับผมมี3 3นะครับเนาะ0นะครับมี1มี2มี3มี4 0มี4นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขตัวนี้นะครับเนาะเลขตัวนี้นะครับผมในเลขตัวนี้เนาะมันกาซีนะครับผมเด่นที่สุดก็ไปที่เลข4นะครับเลข4ตัวนี้มาถึง5สูตรนะครับมาเต็มเลยนะครับมาเต็มเลยนะครับมา4นะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขตัวนี้นะครับในสูตรใหม่นี่นะครับเนาะได้5กับ7นะครับแล้วก็ตัวรองนะครับเนาะตัวรองนะครับในสูตรเก่านี่เอามาเพียงตัวเดียวเลยนะครับเพราะว่าเลข7เลข5ชนแล้วนะครับเนาะเลข5 3สูตรเลข7 4สูตรนะครับ5กับ7นี่ชนตัวนี้อยู่นะครับชนเลขเด่นนะครับมาหลายอยู่นะครับเนาะมาถึงเลข7มา4นะครับเลข7มา4เลข5มา3นะ3กับ4แต่ละงวดมันก็สิมาตัวรองนะครับมาตัวรองนะครับเนาะนะครับผมเลข4ตัวนี้นะครับเด่นแต่ไม่มานะครับเนาะส่วนมากมันจะมาตัวรองนะครับตัวที่เป็นเลข3นี่เลข3กับเลข4เนี่ยครับ3สูตร4สูตรนี้มันจะมานะครับเนาะตัวเด่นจะไม่มานะครับบานที่นี่ตัวนี้นะครับเอาจับตัวเด่นมาเลยคือเลข4ตัวรองนะครับแต่ว่าตัวนี้มันก็ชนแล้ว5ชนนะครับ7ก็ชน0นะครับ0นี่มันก็เป็นรอง4อยู่นะครับเนาะนะครับตัวนี้นะครับเนาะเขาสังเกตเลขตัวนี้นะครับเนาะมันจะไม่มีเลขคู่เลยมีแต่เลขคี่ทั้งหมดนะครับเนาะเอาเลขคี่มาจับตัวเด่นก็ได้5กับ7นะครับเลขคู่มีตัวเดียวคือเลข4มาจากสูตรนี้นะครับเนาะตัวนี้เป็นตัวกรณีพิเศษเพราะฉะนั้นนะครับเลขนะครับเด่นไปที่2ตัวนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะเด่นไปที่2ตัว2ตัว2ตัวเท่านี้นะครับเนาะ5กับ7ในเลขหลักหน่วย บน5กับ7 2ตัวนี้เท่านั้นหลักหน่วยบนเด้อหลักหน่วยบนเด้อ5กับ7 5กับ7เพื่อนๆเนาะหนวดนี่นะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เสียวเพียงสำนีนะครับเนาะนะครับผมกับซิมาโดนแล้วนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้เข้ากับเอาเลข2สูตรนี้มาเทียบให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับเนาะตัวนี้เดินดีไม่มีหลุดเลยตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ได้5กับ7นะครับหลักหน่วยอย่างเดียวเดี๋ยวคลิปต่อไปเขาจะเอาเบิ่งหลัก10นะครับหลัก10บนนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เสียวเพียงสำนีนะครับเนาะนะครับผมสำหรับวันเดินทางนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเขากับสิกำหนดให้เพื่อนๆอีกเทียนึงนะครับเนาะสำหรับวันเดินทางนะครับเนาะเขากับสิเดินทางไปนะครับผม ไปหาท่านพระอาจารย์เหมือนเดิมนะครับเนาะไปตามตัวเลขให้เพื่อนๆนะครับเนาะแล้วก็นำปัจจัยนะครับเพื่อนๆที่ได้ร่วมทำบุญมานำถวายนะครับเพื่อนๆเนาะตอนนี้ยอดของเราไปที่ 36,000 กว่าๆนะครับเนาะนี่นะครับผมยังบ่ทันฮอด 40,000 เด้นะครับเนาะนะครับผมเอาเพื่อนๆนะครับผมก็ให้ หมายเลขบัญชีให้เพื่อนๆไปที่เรียบร้อยนะครับเนาะนะครับผม add ไลน์นะครับก็แจ้งเพื่อนๆไปแล้ววิธีการเข้าไลน์นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็รายละเอียดต่างๆมาที่ไลน์เลยนะครับไปที่ไลน์เลยนะครับรายละเอียดต่างๆไปที่ไลน์นะครับเนาะนะครับผมอย่าไปลงกลุ่มได้เลยนะครับเนาะอย่าไปส่งใบสลิปทางกลุ่มเด้อนะครับส่งมาเป็นไลน์ส่วนตัวนี่ละนะครับเพื่อนๆเนาะมาให้นี่ละนะครับผมกลุ่มของเฮานะครับเดี๋ยวเฮาได้ตัวเลขแล้วเฮาจะลงให้นะครับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มนะครับ เนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดซีเอาไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเนาะลาเพื่อนๆไปเลยนะครับอยู่ดีมีแห้งแก้มแดงอองตองเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับงวดนี้ไก่เพื่อนทุกคนนะครับโชคดีพิชัยไปพร้อมกันเมื่อสุขุสุขคนนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงซ้ำนี้ลาเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะสวัสดีครับ